ฉายมีพ่อกับแม่ขอให้กำลังใจฉาย ขอช่วยเหลือฉายมาตลอดเลยฮะ
ก็นั่นน่ะสิฉายมีพ่อมีแม่ แล้วพ่อกับแม่ก็รักฉายมากเหลือเกินนะลูก แล้วถ้าลูกเดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาอะไรน่ะพ่อแม่ไม่ช่วยได้ยังไงล่ะลูกใช่ไหม
แต่ชายก็พิสูจน์ให้พ่อกับแม่เห็นแล้วว่า ชายโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อืมก็ใช่ แล้วสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ยินดีมากที่สุดเลยลูก แม่เชื่อว่าหน้าต่างบานแรกของฉายเนี่ยปิดลงอย่างสนิทแล้วล่ะลูก ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ลูกจะเลือกเปิดหน้าต่างบานใหม่ต่อไปนะลูกนะ
และพ่อก็เชื่อว่าชายจะเลือกเปิดหน้าต่างบานใหม่ของชายเนี่ยอย่างรอบคอบนะลูก
ครับพ่อ ตอนนี้ฉายไม่ใช่ฉายตัวคนเดียวแล้วนะฮะ ฉายมียายฉม และทุกอย่างต่อไปจากนี้ในชีวิตฉายเนี่ย ฉายจะทำเพื่อพ่อ เพื่อแม่ และลูกของฉาย ให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉายให้สัญญาฮะ
ต้องอย่างนี้สิลูกพ่อ <laughs> โศกหมดเคราะห์นะ อันนี้ก็ ตั้งหน้าตั้งตา ไม่มีอะไรอีกแล้ว
หากความรักเป็นดังเส้นทางสายหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีความหมาย แต่คงใช้มันมามากมายเต็มที เส้นทางจึงมีนิยาย เส้นทางนี้เป็นเพียงเส้นทางสายเก่า เก่าๆแต่มีความหมาย เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางนิยาย ไม่มีวันตายนิรันดร์ ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน